สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ covid19 ส่งผลกระทบไปทั่วทุกภาคส่วน โรงเรียนก็เป็นสถานที่หนึ่งที่หนีไม่พ้น ซึ่งในหลาย ๆ โรงเรียนมีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอน โดยยึดหลักมาตรการความปลอดภัยในด้านสุขภาพของครูและนักเรียนเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างทางสังคม การส่งเสริมการล้างมือและใช้เจลแอลกอฮอล์ การเรียนชดเชย การสลับเวลามาเรียนของแต่ละช่วงชั้น แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังส่งผลกระทบ และจำนวนผู้ติดเชื้อที่ยังไม่ลดลง จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปิดโรงเรียนและงดการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการป้องกัน และช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด แต่อีกด้านหนึ่งนั้นก็เป็นการเสียโอกาสของเด็กๆ ที่อยู่ในวัยของการเรียนการศึกษาทำให้พวกเขาเหล่านั้นขาดการเรียนรู้พัฒนาตนเองไปด้วยเช่นกัน ผู้บริหาร คณะครู และผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ด สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 จังหวัดเชียงใหม่ ได้ตระหนักถึงปัญหาการศึกษาที่เกิดขึ้น จึงได้ร่วมมือกันวางแผนการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ด ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้รูปแบบ BMK MODEL การจัดการเรียนการสอนภายใต้รูปแบบ BMK MODEL ของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ด ประกอบไปด้วย B คือ Boom การระเบิดปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน ซึ่งทำให้ค้นพบปัญหาที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรบ้าง ซึ่งปัญหานั้นประกอบไปด้วย ความพร้อมของครูที่จะต้องปรับวิธีการสอนให้เหมาะสมในช่วงสถานการณ์ covid19 การดูแลบุตรหลานของผู้ปกครอง และความพร้อมของอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีของนักเรียนที่มีต่างกัน ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดกลุ่มความพร้อมของนักเรียนดังนี้ 1. นักเรียนที่มีความพร้อมเรียนออนไลน์ตลอดเวลา 2. นักเรียนที่มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ในบางครั้ง 3. นักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ M คือ Management การบริหารจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ covid19 ภายใต้ความไม่พร้อมและอุปสรรคปัญหาต่างๆ ในช่วงเวลานี้ครูจะให้กำลังใจเด็กๆ และใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ บูรณาการร่วมกับวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมทุกรูปแบบ ซึ่งประกอบไปด้วย นักเรียนที่มีความพร้อมในด้านการใช้เทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Demand 2. นักเรียนที่มีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีในบางครั้ง จะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Demand สื่อจาก DLTV สำหรับการเรียนย้อนหลัง และ On Hand สำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในด้านการใช้เทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ปรับใช้ใบความรู้ ใบงานจากสื่อ DLTV และครูผู้สอนจะพบปะนักเรียนตามความเหมาะสม โดยเว้นระยะห่างทางสังคม K คือ Keep Clean คือการวัดผลประเมินผล นักเรียนต้องผ่านตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ โดยใช้เกณฑ์การวัดผลที่หลากหลายและยืดหยุ่นให้เหมาะสมในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรค covid-19 นักเรียนมีทักษะชีวิตในการจัดการตนเอง และทักษะชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid-19 ได้อย่างเหมาะสมตามวัย โดยยึดหลักจิตวิญญาณของบ้านเมืองกื้ด BMK Spirit คือ ขยัน อดทน เอื้อเฟื้อ กตัญญู สำหรับครูจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติและปรับวิธีการจัดการเรียนการสอน เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส มองปัญหาเป็นบ่อกเกิดของปัญญา โดยยึดหลัก BMK Value คือการเกิดค่านิยมที่ดีต่อการยอมรับการเปลี่ยนแปลง ค่านิยมที่รักในองค์กร และความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กนักเรียน อย่างเต็มกำลังความสามารถ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid-19 ส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาในด้านการจัดการศึกษาทั่วโลกอย่างมากมาย แต่ในวิกฤตนี้หากครู นักเรียน และผู้ปกครอง มองปัญหานี้เป็นประสบการณ์การเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆ และสามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนการสอนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งรวมไปถึงการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากอดีต ซึ่งทุกคนจะต้องปรับตัวในทุกๆด้าน รวมไปถึงเรื่องการศึกษาที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในชีวิตของพวกเราทุกคนนั่นเอง และเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เอาบอกซะ
และแล้วมาขอบคุณคุณครู ขอบ
ขอบคุณครับคุณครู
คุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอากันบ้านแปะด้วยเด้อ
บ๊ายบายค่ะ